ธรรมคืออยากให้ไทยเปิดด่านทำตามหลักมนุษยธรรม ให้นักเรียนชาวกัมพูชาเนี่ยได้กลับเข้ามาเรียนในไทย เพราะที่ผ่านมามันมีประเด็นใช่ไหมคะ ก็หลังจากที่มีสถานการณ์ตึงเครียดต่างๆ ประเด็นว่าเอ้ย เด็กกัมพูชา ชาวกัมพูชาก็ต้องกลับไปบ้านเขานะ
สุดยอดความหน้าด้านของคนกัมพูชา ต้องขอใช้คำนี้นะทุกคนค่ะ ล่าสุดค่ะ เรียกร้องให้ไทยนะคะ เปิดรับสมัครนะคะ ชาวกัมพูชาให้เข้ามาเรียนฟรีที่ไทย เพื่อสานสัมพันธ์ ความรักใคร่ปองดองกันป๊าดทุกคนค่ะ สังกาเรียกร้องนะคะ สิทธินี่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ PPFC ทุกคนทุกท่านนะคะบ่ว่าจะเป็น PPFC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่สวนคือเก่าคือเดิมจ้าแต่ว่าอดบ่รนทนบ่ได้นะคะ ที่จะบ่พูดถึงเรื่องชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชานั่นเองค่ะ ที่เรียกร้องสิทธิต่างๆ นานาจากประเทศไทยหรือว่าจากคนไทยนั่นเองเนาะ เอาจริงๆนะคะบ่มีผู้ใดที่จะกล้าขนาดนี้แล้วนะ ความมึนความหนานะคะ PPFC ค่ะ PPFC คิดว่าแนวใดเนาะโอ้โหเห็นแล้วแบบอื้อหือคือนะคะน้องแพรวาได้ไปดูคลิปคลิปนี้นะคะ และก็เห็นแล้วคือแบบว่าอื้อหือกัมพูชาร้องไห้ทุกคน คืออยากให้ไทยสนับสนุนการเรียนฟรีอีกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อสานสัมพันธ์นะคะทุกคนค่ะ ความสามัคคีนะคะ หรือว่าอยากให้แบบว่าความบ้านพี่เมืองน้องนะคะ เหนียวแน่นเหมือนเดิม แต่ดูการกระทำที่คนกัมพูชาทำกับไทย คนไทยบอกว่าจะเอาอะไรอีกนะทุกคน แบบนั้นได้เหรอ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอว่าเขาทำกับคนไทยขนาดไหนนะ เดี๋ยวน้องแพรวาจะให้ฟังคลิปนี้นะคะเนาะคือฟังแล้วรู้สึกแบบเขากล้านะ นี่เลยค่ะ คือเขากล้าเรียกร้องได้ไงอะ
รองนายกของกัมพูชาเรียกร้องบอกว่าสิ่งที่ไทยจะต้องทำคือ อยากให้ไทยเปิดด่านทำตามหลักมนุษยธรรม ให้นักเรียนชาวกัมพูชาเนี่ยได้กลับเข้ามาเรียนในไทย เพราะที่ผ่านมามันมีประเด็นใช่ไหมคะ ก็หลังจากที่มีสถานการณ์ตึงเครียดต่างๆ ประเด็นว่าเอ้ย เด็กกัมพูชา ชาวกัมพูชาก็ต้องกลับไปบ้านเขาเขาก็ร้องเรื่องนี้ออกมา งบประมาณ 800 ล้านบาทเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงและความร่วมมือด้านการศึกษาที่2ประเทศเคยมีร่วมกัน และกัมพูชาเห็นว่าไทยควรสนับสนุนต่อไป ไทยควรเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไป เพื่ออะไรอ่ะ
อืม
คนไทยถามเพื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
คุณทำกับเราแบบนี้อ่ะเพื่ออะไรเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีไง แล้วก็เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภูมิภาคไง
อืม แล้วตัวเองเป็นถึงรองนายกหรือว่าจริงๆแล้วเอาเวลาไปหารือดีกว่าไหมว่าจะจัดการนโยบายยังไงให้นักศึกษาหรือนักเรียนในกัมพูชาเนี่ยมีที่เรียนแล้วก็มีทุนการศึกษาให้
ก็เรื่องนี้แหละค่ะกลายเป็นว่าเป็นที่ประเด็นถกเถียงกันเขาบอกว่าถามว่าสงสารไหมสงสารเด็กก็สงสารแต่ว่าสิ่งที่กัมพูชาทำกับเราเนี่ยไม่เห็นว่าเขาจะนึกสงสารเราไม่เห็นว่าเขาจะนึกเห็นใจเลยหรือบางคนของขึ้นนะบอกโอ๊ยทำกันขนาดนี้จะมาเรียกร้องอะไรอีก
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่แถวแถวชายแดนช่องจอมนะคะที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จุดเนี้ยอยู่ตรงข้ามกับตลาดโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเลยก็เป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงระเบิดนะอพยพกันไปอยู่ศูนย์อพยพกันเป็นเดือนน่ะคือเป็นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ อืม
เป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบพอได้ยินประเด็นนี้มาฮะเท่าไหร่นะ นักเรียนกัมพูชา ต้องเรียนฟรี800 ล้านเลยเหรอ
800 ล้าน
เดี๋ยวก่อน เพื่อนบ้านชั้นบ้านบางหลังเนี่ยยังซ่อมไม่เสร็จเลย
ค่ะ
เงินเยียวยาเนี่ยยังได้มาเนี่ยบางคนบอกยังเอามาซ่อมบ้านไม่ได้เลยเรื่องนี้เราก็คิดว่าเขาไม่ควรมาเรียกร้อง
อืม
สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมสิ่งที่คุยกันก่อนหน้านี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรกฎามาจนถึงล่าสุดธันวาคมสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันไม่เหมือนกันนะคะอย่างแม่ค้าคนหนึ่งบอก
เห็นไหมคะทุกคนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่คือเก่าแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เขมรทำกับประเทศไทยไว้แบบใดเนาะโอ้โห เงินตั้ง800ล้านนะคะ อยากให้คนกัมพูชาเข้ามาเรียนฟรีในไทย อยากใช้งบประมาณ800ล้าน ประเทศไทยทุกคนค่ะ งบประมาณและคนไทย คนเก่งๆในไทยนี่ยังมีอีกหลายคนนะคะ และยังต้องการ สนับสนุนนะคะ หลายๆพื้นที่เนาะสนับสนุนคนไทยนำกันเองเนี่ย น้องแพรวาเชื่อเลยค่ะว่าคนไทยนี่นะคะ เขายังเอาไปต่อยอดทำประโยชน์ต่างๆ ได้เยอะกว่าอีกเนาะอย่างที่พี่ๆคนไทยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็คงจะมีความคิดเหมือนกันว่า ถามว่าสงสารเด็กบ่ สงสารเนาะ สงสารนักเรียนนะแต่ว่าสงสารนักเรียนนะสงสาร แต่ว่าการกระทำของผู้ใหญ่ที่เฮ็ดแบบนี้อะ เราบ่ควรจะปล่อยปละนะ และก็แบบทำใจบ่ได้ก็คือเป็นแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ ที่นี่แหละนะ เบิดโอกาสเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้น มีสาวเขมรคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นออกมานะคะ มาเว้าให้ไทยนี่จั่งซี้ต่างๆนานา แต่สุดท้ายแล้ว เว้าภาษาไทยชัดเจนเนาะ แต่สุดท้ายแล้ว กลับบอกว่าบ่เคยเรียนอยู่ไทยนะ แต่ทีนี้กลับมาเรียกร้องว่า อยากจะไปเรียนอยู่ไทยเนาะ พ่อแม่ก็แบบ โอ้ เห็นลูกแบบว่าเสียโอกาสดีๆ เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นพากันไปประท้วง พากันไปออกเสียง ออกชื่อเสียงเรียงนาม เพื่ออยากจะให้ไทยนี่แนมเบิ่งบ่ดี บ่เหมาะสม แต่ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดล่ะทีเนี้ย พี่น้องคะ กรรมตามสนองติล่ะบัดนี้เนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย แต่ว่าพอเหตุการณ์ตอนนี้เนาะ ระหว่างไทยกับเขมรก็อาจจะบ่หนักปานใด แต่สุดท้ายแล้วเนาะ ยังมีการมาเรียกร้อง อยากจะขอสิทธิต่างๆ เนาะ เห็นแก่ความสัมพันธ์อันดีงามว่าซั้น ความสัมพันธ์อันดีงามมาแนวใดพี่น้องคะ เอาเฉพาะเอากับไทยนี่มาแบบ อันนี้มีปัญหากับไทยมานี่จะเป็นปีแล้วเนาะ ส่ำว่าเกือบปีนะ คิดเบิ่ง อาราคาซัง และก็เฮ็ดสารพัดสารเพเนาะ ยังจะมาเอิ้นว่า ความสัมพันธ์อันดีงาม ว้า ยอมเลย บ่มีผู้ใดที่จะมึนไปได้กว่านี้เนาะ มึนแท้มึนว่า มึนจนเฮาคิดว่า โอ้โห มีแบบนี้นำบ่ มีขนาดนี้เลยนะ ยังมีแบบนี้หลงเหลืออยู่อีกซั้นบ่ พี่ๆ FC คะ เอาจริงๆ นะ คือขนาดว่าเฮาอยู่เนาะ แอดมินเองนี่อยู่ลาวแท้ๆ ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะ ยังรู้สึกแบบละอายใจแทนเลยเนาะ เพราะว่าฮู้ดีนะ ฮู้จักนิสัยคนไทยดีว่า เวลาที่เพิ่นฮัก เพิ่นเอ็นดู เพิ่นเมตตาทุกคนค่ะ เพิ่นหวังดีนี่ ปรารถนาดีกับคนอื่นนี่ โอ้ย เพิ่นดีคัก ดีแท้ดีว่า ดีแท้ดีว่านะทุกคน คือดีแบบ ดีด้วยใจจริงอะ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะ แต่พอสุดท้ายแล้วมาเจอกับการแบบว่าบ่ฮู้จักบุญคุณยังบ่พอเนาะ ยังมาเว้าให้เสียหายอีก เว้าให้ต่างๆ นานานะทุกคน ว่าคนไทยต้องการแบบนั้นแบบนี้ คนไทยเป็นแบบว่าขี้ลักขี้ขโมยเนาะ แบบว่าแม้แต่อาหารการกินก็ยังดูถูกอาหารไทย แต่สุดท้ายแล้วก็หนีบ่พ้นพี่น้องค่ะ เห็นบ่ล่ะคะ หนีบ่พ้นเนาะ ก็สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใดล่ะสภาพนะคะ สภาพก็ต้องอยู่ในสภาพแบบว่าตกอับแบบนี้ สุดท้ายก็อ้อนวอนคือเก่าเนาะ แต่ว่าบังเอิญแล้วคนไทยเพิ่นฮู้จักเนาะ ฮู้จักนิสัยและสันดานพี่น้อง บ่ยอมอีกแล้วนะ ต้องชื่นชมในความเข้มแข็งเนาะ และก็ที่คนไทยเพิ่นเคยให้ความเห็นอกเห็นใจ ให้การช่วยเหลือคนเขมรมาเนิ่นนานพอสมควร เอาง่ายๆ เลยว่า เคยได้จนเคยโตพี่น้องคะ ได้จนเคยชินนะ ชินกับการที่แบบว่าได้มาฟรีๆ เนาะ คิดเบิ่ง โอ้โห บ่มีแล้ว บ่มีอีกแล้วบัดนี้เนาะ ไห้น้ำตาเปียกก็บ่มีแล้วพี่น้องค่ะนะ <laughs> โอเคแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังค่ะ รับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ